สรุปจะผู้หญิงหรือผู้ชายเอาให้แน่ น้องจะมีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาสับคอยแล้วผู้ชาย
หัวหลุดไอ้สัส
ไม่เอานะ รอหนูโตก่อนเนาะ ตั้งใจเรียนก่อน ให้จบอนุบาลก่อนลูก โอเคไหม
หนูก็โตแล้ว
โอ้โตแล้วเหรอ หนูโตแล้วเหรอ อยากมีแฟนแล้ว ไม่มีได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
ไอ้สัส
รักเขามากเลย รักแค่ไหน
ไม่รู้
เอาให้เรียนจบอนุบาลก่อนค่อยมีแฟน โอเคปะ
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูไม่มีเพื่อน
เพื่อนก็เพื่อน แฟนก็แฟน แต่น้องห้ามพูดว่ามีแฟน น้องต้องพูดคำว่าน้องมีเพื่อน
น้ำไปแดกไอ้เหี้ย
ฮะ
งัวไปตายไอ้สัส
โอเค
แต่หนูโตแล้ว
ก็รู้แล้วว่าหนูโตแล้วอ่ะ
แดกหมด
แต่หนูต้องพูดคำว่าเพื่อนรู้ไหมคะ ไม่พูดคำว่าแฟน แฟนเอาไว้ให้คนโตเขาพูดกัน โอเคไหมคะ
ไม่ใช่
เอาทำไมอ่ะ หันมา หันกล้องหามานี่ หันหน้ามาหาก่อน
ไม่
นะหนูโตแล้ว หนูอยากมีแฟน โอ้โหใจจะขาด ให้มี แต่ให้เป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก เป็นเพื่อนก็ไม่ได้อะเป็นเพื่อนกันไปก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเป็นแฟน โอ้โห เราไปแต่งเขาเลยไหม เอามาอยู่บ้านเลยไหม ไม่เอา
เราหมากัด
อ๋อกลัวห่วงเขา เอามาอยู่บ้านเดี๋ยวหมากัด
รอไม่ถึง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้วันเสาร์ สรุปจะมีแฟนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้าใจแล้ว ขาด ให้มี แต่ให้เป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก เป็นเพื่อนก็ไม่ได้อะเป็นเพื่อนกันไปก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเป็นแฟน โอ้โห เราไปแต่งเขาเลยไหม เอามาอยู่บ้านเลยไหม ไม่เอา
เราหมากัด
อ๋อกลัวห่วงเขา เอามาอยู่บ้านเดี๋ยวหมากัด
รอไม่ถึง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้วันเสาร์ สรุปจะมีแฟนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้าใจแล้ว ขาด ให้มี แต่ให้เป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก เป็นเพื่อนก็ไม่ได้อะเป็นเพื่อนกันไปก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเป็นแฟน โอ้โห เราไปแต่งเขาเลยไหม เอามาอยู่บ้านเลยไหม ไม่เอา
เดี๋ยวหมากัด
อ๋อ กลัวห่วงเขา เอามาอยู่บ้านเดี๋ยวหมากัด
นอนรอไม่ถึง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ไป พรุ่งนี้วันเสาร์ สรุปจะมีแฟนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้าใจแล้ว